สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมไอ้ลูกกระจอกหน้าเหลี่ยมมันเลียแข้งเลียขาไอ้หน้าเหลี่ยมมันเป็นคนพันทางพูดไทยปนฝรั่งอย่างกับโก้ตายหาละ ฝ่ายค้านเขารวมหัวบอยคอตประชาชนก่อวอร์ดมันก็ยังตากหน้ามันหน้าด้านไม่เป็นลูกผู้ชายมันกลัวจะโดนลากไส้มันเลยยุบสภาไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมมันแจกแบงค์ใหม่เอี่ยมให้คนเข้าคูหาเอาบัตรปลอมปนไปมั่งมันก็ได้รับเลือกตั้งมาตั้ง19 ล้านกว่ามันโดนไล่มันก็ไม่ยอมลาออกแต่ใครถามก็บอกว่าสายชาติหน้ามันขายชินขายชาติเบ็ดเสร็จมันจะฮุบประเทศไอ้โคตรอาตีโคตรอามา
โอ้ยเหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมอำนาจหน้าเหลี่ยมมันซื้อด้วยเงินตรามันรวมหัวลอยค่าเงินบาทป่วนเศรษฐกิจชาติเพราะมันตุนดอลลาร์ กฎหมายถ้ามันมีช่องโหว่มันก็เอาหัวโผล่ออกไปทำการค้าพอเรื่องปูดมันก็จ้างทนายแต่มันลืมมอบหมายให้พูดเรื่องจรรยามันซื้อที่ดินเก่งกำไรมันรู้ข้อมูลภายในว่าจะมีรถไฟฟ้า นโยบายมันเอื้อประโยชน์มันรวยกันทั้งโคตรไปจนถึงขี้ข้า ของนอกมันตีตลาดในประเทศเพราะมันเปิด free trade แลกกับ IP Star มันทำตัวเป็นมาเฟียธุรกิจมันรีดไถทุจริตแล้วมันยังสั่งอุ้มฆ่า
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมมันคิดแต่หาเล่ห์เหลี่ยมไม่กินข้าวกินปลาเวลาหิวก็กินคลื่นความถี่ไม่ก็ไปรษณีย์ไม่ก็การไฟฟ้า ของว่างมันก็กินลำไยแก้มกับTPI ไม่ก็กินต้นกล้ามัน take home หุ้นปตท.ไปฝากโอ๊กฝากอ้อที่บ้านจันสองหมาไอ้หน้าเหลี่ยมห หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมมันคิดแต่หาเล่ห์เหลี่ยมนอนก็ไม่เต็มตามันหมกมุ่นเรื่อง CTX จนมันลืมเรื่องเซ็กที่มันชอบนักหนามันกังวลเรื่องแอมเพอริชจนมันลืมรูดซิปตอนไปเยี่ยวออกมามันเป็นห่วงกลัวดวงจะดับมันกลัวจะโดนยึดทรัพย์กลัวสหบาทา
เหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมประชานิยมหน้าเหลี่ยมมันเป็นพระคุณตายหามันให้กู้กองทุนหมู่บ้านจนเป็นหนี้หัวบานไปจนถึงรากหญ้า พักชำระหนี้ธกส.แต่เหลือเงินพอซื้อมือถือทั่วหน้า บ้านเอื้ออาทรมันหลอกแดกคุณภาพห่วยแต่ก็ปลูกเองถูกกว่า ค้ายามันให้ค่าตัดตอนเพราะมันกลัวเดือดร้อนไปถึงตัวหัวหน้ามันเอาหวยขึ้นมาไว้บนดิน3ส่วนโกงกินอีก1ส่วนการศึกษา30 บาทรักษาทุกโรคเบาหวานหวัดนกมันก็ให้แดกพาราพอขาลงมันเล่นละครเป็นกะหรี่กอดคนนู้นกอดคนนี้มันทำเป็นบีบน้ำตา
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมไอ้อย่างหนาหน้าเหลี่ยมมันขี้โกงเป็นบ้าเอาเงินยัดศาลรัฐธรรมนูญสั่งคดีซุกหุ้นไม่ให้พิจารณา องค์กรอิสระอาปรีมันให้พวกขันทีไปจัดซื้อจัดหา มันติดสินบนข้าราชการใครที่สู้ฮกมันได้เลื่อนขั้นทะเลอทะล่าไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ทรราชหน้าเหลี่ยมมันทำตัวหังกามันอยากเป็นรัฐบุรุษไอ้หมาหัวเน่าหางกุดจะชูคอเทียบป่ามันไม่รู้ว่าที่สูงที่ต่ำมันพูดจาระยำจาบจ้วงราชามันอวดดีแต่งตั้งสังฆราชที่หน้าตามันประหลาดเพราะมันเป็นมารศาสนา
โอ้ยเหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมไอ้นาซีหน้าเหลี่ยมมันมีแต่คำมุสามันขี้ฮกว่ามันจับโจรใต้คนดีๆต้องตายยังโดนยัดข้อหา มันบอกว่ามันเป็นคนดีแต่มันโกงภาษีมันให้ลูกรับหน้า มันบอกว่าทำตามระเบียบแต่ถ้ามันเสียเปรียบมันก็แก้กติกา มันจะซื้อลิเวอร์พูลฟูลและมันกุข่าวหน่อมแนมมากลบความชั่วช้ามันดูถูกเรื่องสัตยาบันแต่มันเขียนอีกอันมันบอกว่ามันเตรียมมา มันบอกจะปราบคอรับชั่นปราบภาษาพ่อมันแดกกันยิ่งกว่า มันคุยว่ามันมีธรรมะพอจับได้จะมันบอกว่าตาทาตา
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมมันหน้าตาสี่เหลี่ยมยิ่งกว่าทรงเลขา น้องมันกระพุงป่องสมองฝ่อปลอมวุฒิปวชไปเรียนต่อปริญญา ลูกสาวมันก็โง่ชิบหายขนาดโกงแทบตายยังได้แค่สองกว่า ลูกชายมันก็ไอคิวต่ำมันต้องใส่แว่นดำก็เพราะมันติดยา เมียมันโกงแล้วก็ไม่เจียมเดินเอ็มโพเรียมก็เลยโดนเขาด่า ความผิดมันอีกหลายกระทงตั้งแต่ธรณีส่งไปถึงโปรเจกต์เมกา กลางคืนคงเอาตีนกุมขมับอยากจะนอนให้หลับมันยังต้องฉีดยา อีกหน่อยมันคงเป็นโรคประสาทไปแก้ผ้าอาละวาดอยู่บนป้ายโฆษณา
โอ้ยเหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมถ้าขืนให้มันหน้าเหลี่ยมไปจนถึงสมัยหน้า เมืองไทยคงกลายเป็นคุกลับๆเป็นที่ตั้งฐานทัพพวกอเมริกา สิงคโปร์จะเข้านอกออกในวางมาดเส้นใหญ่ไม่ต้องปั๊มวีซ่า หมอผีเขมรจะร่ำรวยไล่เวทล้างสวยเวลาเหี้ยเข้าสภามันคงจะแฮปเงินกองทุนไปปล่อยกู้อุดหนุนเศรษฐกิจพม่า ประเทศไทยมันคงเอาเข้าตลาดขายหุ้นละ1 บาทบอกว่าราคาพา ไอ้อากูเปลี่ยนเนื้อเพลงชาติลิขสิทธิ์ผูกขาดทั้งชาตินี้ชาติหน้า ฮิตเลอร์กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นลูกคนสุดท้ายชื่อเด็กชายพวงทองทา
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์ตกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมไอ้คนที่รักหน้าเหลี่ยมมันมีแต่รวยอื้อซ่า สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสุรเกียรติสมคิดคงศักดิ์วันธนาชิดชัยวันณสถิตไอ้สมัครดุสิตวิษณุวาสนา สุวรรณวไลสถุนธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยา สุนีสินทุเดชะธนงพิทยะยงยุทธเยาวภาสุรนันท์สุขวิทย์สุนัยสุภาพคลีขจายสุธรรมสิทา สุชาติสุวิทย์สุวัฒน์เจหน่อยสุดารักษ์สุชนสนธยา คุณปลื้มแต่ว่าผมไม่ปลื้มเพราะผมยังไม่ลืมว่าพ่อมฆ่าใครมา
โอ้ยเหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
อดิศรอดิศัยอริสมันเนวินยุรนันท์ลดาวันวัฒนา ป พลจตุรนฉายแสงนายรุ่งแก้วแดงสมชายสุชาดา นายพดุงลิ้มเจริญรัตน์นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ภูมิธรรมพงศักดิ์พรหมมินโพคินพงเทพเทพกาญจนา สุรพงษ์สืบวงลีธงทองกันตเทียกุเทพกันนิกา อรไทยฐานะจาโรบวรศักดิ์วันโนประพัฒประชา ระเบียบรัฐเสริมศักดิ์สมศักดิ์เพรียวพันธ์ชัยภักดิ์จักรภพปวีนา พินิจจารุสมบัติสรอัตสรยุทธสุทัศนจินดา
โอ้ยเหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
วราเทพรัตนากรวีระดานุพรประยุทธปริญญา มิ่งขวัญแสงสุวรรณพันศักดิ์จักรพันธ์สันสนีปรีชา อุระได้แต่หวังอ้อมกลางโสพลเพชรสว่างบุญคลีลลิตา ปลอดประสบสุรัตน์สวัสดีที่เปิดในซาฟารีเป็นสุสานสัตว์ป่า นักไทยชัยสิทธิอิทธิพลสุขุมกมลสุมิตรสุจินดา จำลองคุดขุนทศสีกรบรรพตวิชัยวิทยา ช่อง 9 ช่องไอทีวีช่อง 11 7 เสียช่อง 3 ช่อง 5 UBC CP 7 ไทย
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์โต ไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์โตมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมไอ้ลูกกระจอกหน้าเหลี่ยมมันเลียแข้งเลียขาไอ้หน้าเหลี่ยมมันเป็นคนพันทางพูดไทยปนฝรั่งอย่างกับโก้ตายหาละ ฝ่ายค้านเขารวมหัวบอยคอตประชาชนก่อวอร์ดมันก็ยังตากหน้ามันหน้าด้านไม่เป็นลูกผู้ชายมันกลัวจะโดนลากไส้มันเลยยุบสภาไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมมันแจกแบงค์ใหม่เอี่ยมให้คนเข้าคูหาเอาบัตรปลอมปนไปมั่งมันก็ได้รับเลือกตั้งมาตั้ง19 ล้านกว่าโดนไล่มันก็ไม่ยอมลาออกแต่ใครถามก็บอกว่าสายชาติหน้ามันขายชินขายชาติเบ็ดเสร็จมันจะฮุบประเทศไอ้โคตรอาตีโคตรอามา
โอ้ยเหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมอำนาจหน้าเหลี่ยมมันซื้อด้วยเงินตรามันรวมหัวลอยค่าเงินบาทป่วนเศรษฐกิจชาติเพราะมันตุนดอลลาร์ กฎหมายถ้ามันมีช่องโหว่มันก็เอาหัวโผล่ออกไปทำการค้าพอเรื่องปูดมันก็จ้างทนายแต่มันลืมมอบหมายให้พูดเรื่องจรรยามันซื้อที่ดินเก่งกำไรมันรู้ข้อมูลภายในว่าจะมีรถไฟฟ้า นโยบายมันเอื้อประโยชน์มันรวยกันทั้งโคตรไปจนถึงขี้ข้า ของนอกมันตีตลาดในประเทศเพราะมันเปิด free trade แลกกับ IP Star มันทำตัวเป็นมาเฟียธุรกิจมันรีดไถทุจริตแล้วมันยังสั่งอุ้มฆ่า
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์โต ไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์โตคนจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมมันคิดแต่หาเล่ห์เหลี่ยมไม่กินข้าวกินปลาเวลาหิวก็กินคลื่นความถี่ไม่ก็ไปรษณีย์ไม่ก็การไฟฟ้า ของว่างมันก็กินลำไยแก้มกับTPI ไม่ก็กินต้นกล้ามัน take home หุ้นปตท.ไปฝากโอ๊กฝากอ้อที่บ้านจันสองหมาไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมมันคิดแต่หาเล่ห์เหลี่ยมนอนก็ไม่เต็มตามันหมกมุ่นเรื่อง CTX จนมันลืมเรื่องเซ็กที่มันชอบนักหนามันกังวลเรื่อง Amperich จนมันลืมรูดซิปตอนไปเยี่ยวออกมามันเป็นห่วงกลัวดวงจะดับมันกลัวจะโดนยึดทรัพย์กลัวสหบาทา
เหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมประชานิยมหน้าเหลี่ยมมันเป็นพระคุณตายหามันให้กู้กองทุนหมู่บ้านจนเป็นหนี้หัวบานไปจนถึงรากหญ้า พักชำระหนี้ธกส.แต่เหลือเงินพอซื้อมือถือทั่วหน้า บ้านเอื้ออาทรมันหลอกแดกคุณภาพห่วยแต่ก็ปลูกเองถูกกว่า ค้ายามันให้ค่าตัดตอนเพราะมันกลัวเดือดร้อนไปถึงตัวหัวหน้ามันเอาหวยขึ้นมาไว้บนดิน3ส่วนโกงกินอีก1ส่วนการศึกษา30 บาทรักษาทุกโรคเบาหวานหวัดนกมันก็ให้แดกพาราพอขาลงมันเล่นละครเป็นกะหรี่กอดคนนู้นกอดคนนี้มันทำเป็นบีบน้ำตา
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์โต ไอ้ลิ้วล้อสิงคโปร์โตคนจะตกนรกกะลาหัวไม่เจียม
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมไอ้อย่างหนาหน้าเหลี่ยมมันขี้โกงเป็นบ้าเอาเงินยัดศาลรัฐธรรมนูญสั่งคดีซุกหุ้นไม่ให้พิจารณา องค์กรอิสระอาปรีมันให้พวกขันทีไปจัดซื้อจัดหา มันติดสินบนข้าราชการใครที่สู้ฮกมันได้เลื่อนขั้นทะเลอทะล่าไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้หน้าเหลี่ยมไอ้ทรราชหน้าเหลี่ยมมันทำตัวหังกามันอยากเป็นรัฐ บุรุษไอหมาหัวเน่าหางกุดจะชูคอเทียบป๋า มันไม่รู้ว่าที่สูงที่ต่ำมันพูดจาระยำจาบจ้วงราชามันอวดดีแต่งตั้งสังฆราชที่หน้าตามันประหลาดเพราะมันเป็นมารศาสนา
โอ้ยเหลี่ยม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 โอ้ยเหลี่ยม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 
ไอ้หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมไอ้นาซีหน้าเหลี่ยมมันมีแต่คำมุสามันขี้ฮกว่ามันจับโจรใต้คนดีๆต้องตายยังโดนยัดข้อหา มันบอกว่ามันเป็นคนดีแต่มันโกงภาษีมันให้ลูกรับหน้า มันบอกว่าทำตามระเบียบแต่ถ้ามันเสียเปรียบมันก็แก้กติกา มันจะซื้อลิเวอร์พูลฟูลและมันกุข่าวหน่อมแนมมากลบความชั่วช้ามันดูถูกเรื่องสัตยาบันแต่มันเขียนอีกอันมันบอกว่ามันเตรียมมา มันบอกจะปราบคอรับชั่นปราบภาษาพ่อมันแดกกันยิ่งกว่า มันคุยว่ามันมีธรรมะพอจับได้จะมันบอกว่าตาทาตา
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยม